ทนายเดชาเอาฮาไม่หยุดอีกแล้วนะครับ ก็ทนายเดชาวันนี้ก็มีการไลฟ์สดนะครับ แล้วก็มีการพูดถึง เรื่องของนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งนะครับว่าการที่นายกรัฐมนตรีอิงเนี่ยเวลาให้สัมภาษณ์หรือเวลา พูดอะไรไปเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องราวที่มันไปโผล่ใน TikTok นะ ไม่ใช่เล่น TikTok แต่วันนี้นะทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองดังนั้นเวลาจะพูดอะไรหรือเวลาจะให้สัมภาษณ์อะไรเนี่ยต้องนึกดีๆไม่ใช่ว่าบอกว่าจะปิดสวิตช์สามปอปิดสวิตช์สวสุดท้ายก็คือไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยนะครับลุงป้อมปิดสวิตช์ตัวเอง อะไรแบบนี้ฉะนั้น สื่อที่มันออกไปนะครับในเรื่องของการให้สัมภาษณ์ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย นะครับมันเป็นการพูดเพื่อชาติบ้านเมือง มันไม่ใช่พูดสนุกแบบใน TikTok แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวผมอยากจะให้ เอฟ ซี เนี่ยตามเข้าไปฟังดูว่าทนายเดชามีความเห็นว่ายังไงและร่วมกันแสดงความคิดเห็นนิดนึงนะครับผมจะได้เข้าไปดูความเห็นของพี่น้อง เอฟ ซี ของช่องป๋าหนุ่ยด้วยนะครับขอบคุณมากครับลองดูกันนะฮะลองดูกัน
คุณหนูอิงนะครับ ตอนนี้เราเป็นนายกนะครับ ไม่นะครับเราไม่ใช่เป็น พวกวัยรุ่น TikTok อะไรนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปทะลึ่งตึงตังนะครับเราเป็นนายกให้รู้จัก เขาเรียกอะไรให้รู้จักกาลเทศะนะไม่ใช่มวยมานั่ง mini heart ไปหลอกคนแก่ให้ทำ นะบางพรรคเขาไม่เอาด้วยเช่น นะน้องชายคุณเนวินเขาไม่เอาด้วย นะครับนะแล้วก็ภูมิใจไทยไม่เอาแล้วก็พีรพันธ์เขาก็ไม่เอาด้วยใส่ชุดขาวไม่รู้จักกาลเทศะ นะคนก็ด่ากันนะไม่ผมไม่ได้ด่านะคนใน TikTok เขา ใครต้องจริงใจ นะเออนักข่าวโดนหยุมหัวเป็นไงบ้างไม่มีอะไรก็เรียบร้อยไปแล้วก็ขอโทษกันลับหลังไป เพราะว่าลุงแกก็แก่แล้วอารมณ์ก็ขึ้นขึ้นลงลง เพราะว่าแกแกก็ มีความโกรธที่ไม่ได้เป็นนายกนะทักษิณก็ให้แกเป็นสักเจ็ดวันก็ไม่ได้แกก็ไม่ได้เป็นแกก็โกรธก็หยุมหัวนักข่าวอยากแกก็อยากเป็นนายก ตอนนี้ลุงแกก็ไปอยู่ในป่าแล้ว เออนะก็โดนลูกน้องทิ้งไปแล้ว พรรคมียี่สิบคนก็แบ่งกันไปเออแบ่งพรรคมีสี่สิบก็แบ่งคนละครึ่ง ธรรมนัสเอาไปยี่สิบลุงเอาไปยี่สิบ พรรคแตกกันกลายเป็นแบ่งครึ่งกันไป นะเออเดี๋ยวนี้สสก็เหมือนสมบัติของพรรค สมบัติของนักการเมืองเอามึงเอาไปยี่สิบกูยี่สิบ นะนะครับเดี๋ยวนี้สสแม่งแบ่งกันได้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าแม่งมีอุดมการณ์หรือเปล่า นะครับอืมนะ ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้นักการเมืองไม่มีอะไร อุดมการณ์มีหรือเปล่ากูไม่รู้อะ แต่แม่งไม่ต้องรักษาคำพูด ไม่ต้องรักษาสัจจะอะไรต่างๆ <coughs> วันๆเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลแม่งก็พูดอย่างเดียวกูจะได้กี่เก้าอี้ เอ่อกูจะได้เป็นรัฐมนตรีไหม รัฐมนตรีช่วยกี่ตำแหน่งคือพวกมึงมึงคุยอยู่แค่นี้ ครับเดี๋ยวนี้นักการเมืองก็ไม่ต้องสนใจแล้วเวลามันหาเสียงเนี่ยตอนนี้กำลังเลือกตั้งซ่อมพิษโลกนะ พรรคการเมืองพรรคเราจะทำแบบนั้นแบบนี้นั่นแสดงว่ามันไม่ทำ เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนพิษณุโลกเขตหนึ่งก็ระวังนะไอ้พวกพรรคการเมืองไหนที่แม่งตบัดสัตว์นั้นบอกว่าเดี๋ยวนายกอิงจะทำแบบนั้นแบบนี้หนึ่งสองสาม จะช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี จะแก้ไขหนี้อ่านะแล้วก็แก้ปัญหายาเสพติดแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจไอ้ไอ้สิ่งที่มันพูดเนี่ยนายกอิงหรือว่ารัฐบาลเพื่อไทยพูดเนี่ยให้นึกทำคำพูดเก่าๆว่า ตอนที่พวกมึงหาเสียงไว้มึงทำหรือยังเนี่ยตอนนี้มึงพูดอีกแล้ว เนี่ยมีการหาเสียงกันเนี่ยเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเนี่ย ก็เห็นก็เริ่มพูดแล้ว พรรคเราบริหารประเทศจะทำแบบนั้นแบบนี้ <laughs> มึงพูดอีกแล้ว ของเก่าตอนที่มึงหาเสียงเนี่ย นะเป็นร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสามสี่ร้อยโครงการมึงทำหรือยังเพราะฉะนั้นสิ่งเราเราก็ฝาก ประชาชน voter ที่ พิษณุโลกเขตหนึ่งว่าฟังฟังนะมันบอกจะทำนั่นทำนี่อะไรเนี่ย ก็แสดงว่ามันไม่ทำเพราะที่ผ่านมามันก็หาเสียงแล้วมามันบอกทำทันทีทันทีหาเลยมึงเป็นมาจนเศรษฐาโดนปลดไปแล้ว นี่มานายกอิงนายกคุณหนูมาแล้ว และพี่น้องประชาชนจะเชื่อไหมเพราะนั้นอะไรที่มึงบอกทำก็คือมึงไม่ทำ นะครับนะแล้วก็เสร็จแล้วก็นะการหาเสียงเลือกตั้งซ่อมพิษโลกมีการบอกอะไร เนี่ยเดี๋ยวกูจะไปพิษโลกแล้วกูจะไปดูถ้าแม่งหาเสียงกันขนาดไหน นะครับจะไปว่าความวันจันทร์เนี่ยตอนบ่ายเดินทางไปพิษโลกว่าความวันอังคารอาจจะอยู่ถึงวันพุธหรือเปล่านะเดี๋ยวจะไปดูที่แม่งหาเสียงกันขนาดไหนยังไง นะครับที่พิษโลกนะ นะอะไรก็แล้วแต่ที่นักการเมืองบอกจะทำคือมึงไม่ทำ นะครับแล้วมีการก็เหยียดหยามพรรคประชาชนเลยครับ ทีมหมออ๋องว่าอะไรพรรคประชาชนพรรคฝ่ายค้านต้องเป็นฝ่ายค้านไปอีกนาน ห้าปีสิบปีมึงจะไปพูดทำห่าอะไร ก็ไหนบอกว่าพรรคมึงสร้างสรรค์ไง นะก็ฝากพรรคเพื่อไทยมึงสร้างสรรค์มึงก็พูดไปเรื่องที่ว่ามึงจะทำอะไรมึงก็ว่าก็พูดไปแต่อย่าโกหกประชาชน เดี๋ยวเวลามึงขึ้นหาเสียงประชาชนชาวพิษณุโลกเขาถามว่าและไอ้ที่มึงเคยหาเสียงไว้เนี่ยมึงยังไม่ทำเนี่ยเรียกว่าโกหกประชาชนหรือเปล่า นะครับนะฝ่ายค้าน นะเอ่อกับรัฐบาลใครมีผลงานมันดูจากบทบาทหน้าที่ อย่างที่เรียนนะ พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรครัฐบาลก็มีหน้าที่บริหารประเทศให้ประชาชนอยู่ดีกินดีแก้ปัญหาหนี้สินยาเสพติดทำให้คนมีงานทำค้าขายดี นะและทุกวันแม่งดีแม่งไม่ดีเศรษฐกิจตกต่ำ นะครับเพื่อเปรียบเทียบกับประเทศในอาเซียนในอะไรต่างๆเราแม่งแทบจะสุดท้าย นะครับเพราะอะไรเพราะ ไม่มีปัญญาในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจตรงๆเลยพี่น้องครับ นะนะครับ ตรงๆเลยทุกวันนี้มึงเข้ามากันปีแล้วอะคนยังไม่มีจะกินจะแดกกันนะทุกวันนี้ลำบากกันเลย นะครับลูกน้องผมเนี่ยไปขายกางเกง นะอ่านะครับ อืมนะครับ ลูกน้องผมเนี่ย เลขาผมเนี่ยนะ สองคนกับแฟนก็ไปขายกางเกงขายยังไม่ได้เลย ขายยากขายตามตลาดตอนแรกก็ขายอยู่ตลาดแถวแถวเลียบด่วนก็ไม่ไหวค่าเช่าก็แพงย้ายไปอยู่แถวปทุมก็ยังขายไม่ได้ ลำบากเลยใครอยากจะช่วยลูกน้องผมก็โทรศัพท์มาที่สำนักงานมีเบอร์โทรแล้ว น้องชัชชาลีเนี่ยกับเลขาเนี่ยก็ไปสองคนกับแฟนก็ไปขายขายกางเกงก็ขายยากเกงยืดเกงอะไรลำบากไปหมด ก็ฝากรัฐบาลดูแลนะครับแม่คงแม่ค้าเต็มบ้านเต็มเมืองอ่ะ ขายยากไปหมดเพราะนั้นเนี่ยก็ฝากนายกอิง นายกคุณหนูหนูเนี่ย ลูกสาวคุณทักษิณไปแก้ปัญหานะครับเพราะผ่านมาหนึ่งปีเรานะพรรคเพื่อไทยเข้ามาก็แก้อะไรไม่ได้เลยอ่ะ นะมีแต่แก้ตัวอย่างเดียวแก้อะไรไม่ได้เลยนะครับก็ฝากนะมีแต่ขี้โม้ แล้วก็นโยบายเพื่อไทยเนี่ยเมื่อวานดูแล้วก็คือก็เหมือนเดิมไม่มีหาอะไรเปลี่ยนแปลงก็มีนายกใหม่ชื่อนายกอิง เมื่อวานนี้ก็โดนแซะโดนแซวใน ในโซเชียล ใส่ชุดขาวนะครับนั่งถ่ายรูปนายกใส่ชุดขาวทุกคนใส่ชุดขาวถ่ายรูปหน้าทำนงทำเนียบปรากฏ นะนายกเองก็ถูกด่าไม่รู้จักกาลเทศะทำ mini heart นะครับแล้วก็ให้คนแก่ๆเท่าๆที่เป็นรัฐมนตรีข้างๆทำแบบนี้ โดนทีมงานตำหนิทำไม่ได้นะคะทำไม่ได้ปุ๊บเลือกลงเลยนะครับก็ฝากคุณหนูอิงนะครับ ตอนนี้เราเป็นนายกนะครับ ไม่นะครับเราไม่ใช่เป็น พวกวัยรุ่น TikTok อะไรนะเพราะฉะนั้นอย่าไปทะลึ่งตึงตังนะครับเราเป็นนายกให้รู้จัก เขาเรียกอะไรให้รู้จักกาลเทศะนะไม่ใช่มัวไปนั่ง mini heart ไปหลอกคนแก่ให้ทำ นะบางพรรคเขาก็ไม่เอาด้วยเช่น นะน้องชายคุณเนวินเขาก็ไม่เอาด้วย นะครับนะแล้วก็ภูมิใจไทยไม่เอาแล้วก็พีรพันธ์เขาก็ไม่เอาด้วยใส่ชุดขาวไม่รู้จักกาลเทศะ นะคนก็ด่ากันนะไม่ผมไม่ได้ด่านะคนใน TikTok เขาด่ากันอ่ะไม่รู้จักกาลเทศะเป็นนายกรัฐมนตรี อายุน้อยก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ต้องรู้จักกาลเทศะตอนนี้เราเป็นนายก เราไม่ใช่เป็นพวกไอ้ลูกคุณหนู เด็กเล่นอะไรต่างๆนะ ถูกด่ายับอีกอ่ะไม่รู้จักกาลเทศะมันเล่นติ๊กมันไม่ใช่มาเล่น อะไรต่างๆนะไม่ใช่มาทำคอนเทนต์นะ นะ นะครับ ก็ก็ถูกด่าไปเพราะนั้นก็ระวังภาพลักษณ์หน่อย เป็นนายก นะอ่าไม่ได้ไม่ใช่เป็นเขาเรียกอะไรกามินน่ะแน็กชาลีกามินอะไรมาเต้นเต้นอะไรไม่ได้มันไม่ใช่นะมาเล่นมือถือเล่นโทรศัพท์มาเซลฟงเซลฟี่เราเป็นนายกนะเซลฟงเซลฟี่อะไรต่างมันนะให้มันรู้จักกาลเทศะหน่อย นะเมื่อวานเห็นคนก็ด่ากันลืม รู้จักกาลเทศะหน่อยนะครับนะอันนี้ก็ฝากนะครับนะเป็นนายกอะไรไม่รู้จักโตนะ นะอืมนะครับนะ อ่านะครับก็ตรงไปตรงมานะ เก็บอาการหน่อย มาเซลฟี่บ้างถ่ายอาหงอาหารมาอะไรต่างๆมันไม่ได้นะเราเป็นนายกนะไม่ใช่เป็นตัวตลกเป็นอะไรเป็นคิกุอโนเนะอะไรไม่ใช่ นะก็ฝากไว้ แล้วก็นโยบายบอกจะดูแล เอส เอ็ม อี จะดูแลยังไง ผ่านมาหนึ่งปียังไม่เห็นทำหาเลยพรรคเพื่อไทยมีอะไร เอส เอ็ม อี เป็นยังไง ไปขึ้นค่าแรงเขาค่าแรงสี่ร้อยบาทจากสามร้อยบาท นะครับไปขึ้นค่าแรงแล้ว เอส เอ็ม อี มันจะอยู่ยังไงล่ะนะในเมื่อเขาจะขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวแกงขายอะไรผลไม้เล็กๆน้อยๆห้องแถวแล้วคุณไปขึ้นค่าแรงมันจะอยู่ยังไงก็ตายหา นะค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยลำบาก นะครับไปขึ้นค่าแรงเป็นสี่ร้อยห้าร้อยอะไรจะทำยังไง ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมันขึ้นได้มันเหมาะสำหรับกิจการใหญ่แต่ถ้ากิจการอะไร นะ เอส เอ็ม อี ก็ถือเจ๊งอะทุกวันเนี่ยปัญหาใหญ่ เอส เอ็ม อี ในฐานะผมทำงานอยู่กับแบงค์นะ บอกนายกอิงเนี่ยนะครับคือมันขอสินเชื่อไม่ได้ นะ โอกาสในการขอกู้เงินกับแบงค์ยากมากครับอันนี้คือเรื่องจริงครับไม่มีแบงค์ไม่มีไม่ให้กู้